สวัสดีค่ะ พบกับกุลธิดาสุภเลิศจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่กับเรื่องราวใกล้ตัว นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปเรียนรู้การสืบสานวัฒนธรรมชุมชน ในงานมหกรรมศรีสะเกษติดยิ้มปี สอง ตอนบอกฮักราศีที่คนในชุมชนได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเยาวชน อีกทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญา ความรู้ต่างๆ ของคนในแต่ละชุมชนอีกด้วยค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมือง นิสิตสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
การนำวิถีชีวิตภูมิปัญญาอีสานมาเผยแผ่ให้กับคนรุ่นหลัง นับว่าเป็นการสืบฮอยผู้เฒ่าผู้แก่ได้อย่างน่าสนใจ อย่างกิจกรรมศรีสะเกษติดยิ้ม ตอนบอกฮักราศีที่จัดขึ้นบริเวณริมแม่น้ำมูล ในอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ในงานได้จัดถนนสายวัฒนธรรมที่มีเยาวชนเป็นแกนนำหลักในการทำกิจกรรม
ครับสำหรับกิจกรรมในมื้อนี้นะครับก็เป็นการร่วมเอาผสมผสานวัฒนธรรมความเป็นมาของของชาวอำเภอราศีสไลยรวมทั้งชาวจังหวัดศรีสะเกษ แต่ละเผ่าพันธุ์นะครับซึ่งเชื่อว่ามีอยู่ทั้งหมดสี่เผ่าก็คือลาวเขมรส่วยเยิง บัดนี้เพิ่นก็ได้เอารวบรวมวัฒนธรรมมาแสดงมาจัดแสดงเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และมื้อนี้มีกลุ่มเยาวชนหลายกลุ่มมาด้วยกันก็คือกลุ่มกลุ่มเยาวชนพลเมืองสร้างสุขกลุ่มเยาวชนฮักบึงบูร กลุ่มกล้าลำดวนแล้วก็นักเรียนในเขตพื้นที่ของ ชาวบ้านแล้วก็โรงเรียนใกล้เคียงที่มาร่วม
แต่ละชุมชนมีการนำเอาอาหารท้องถิ่นมาถ่ายทอด และให้ผู้ที่มาได้ลองเฮ็ด ลองชิม ซึ่งอาหารบางอย่างนั้นบ่สามารถหารับประทานได้ง่าย เพราะเป็นอาหารที่หายาก หรือต้องใช้ความชำนาญในการเฮ็ด
บางบางอย่างอาหารที่เราหากินในตลาดไม่ได้ แล้วก็ได้มากินตรงนี้ ก็รู้สึกดีดีตรงที่ว่า อืม มันทำให้เรา อะไรเห็นเห็นว่า เออ สมัยก่อนๆเนาะปู่ย่าตายายเราเขามีอาหารที่ดีๆ ดีกว่าที่ปัจจุบันตั้งเยอะแล้วก็มีอะไรล่ะ อย่างเช่นพวกไอ้ทำ ตำเสื่อตำอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้เห็น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังทำไม่เป็นเนาะทำไม่เป็นว่า เออเขาภูมิปัญญาชาวบ้าน
การแสดงหนังบักตื้อจากโรงเรียนบ้านเพียนมาศ การรำพื้นบ้านจากโรงเรียนบ้านกระเดาอุ้มแสง และดนตรีพื้นบ้านอีสานจากชุมชนต่างๆ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ และสร้างความม่วนซื่นให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก
ศิลปะการแสดงก็หนังตะลุงหนังบทตื้อนะครับ มาร่วมงานในวันนี้นะครับ เป็นศิลปะท้องถิ่นของเรา เด็กบางคนไม่รู้ว่าหนังตะลุงคืออะไร นะครับ อย่างวันนี้ เด็กหลาย ๆ คนจะวิ่งเข้าไปชมด้านหลังไปดูตัวหนัง ไปดูคนเล่นไปดูคนเชิดนะครับ
โรงเรียนบ้านกระอุ่มแสงค่ะ ดีใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งมาเผยแพร่วัฒนธรรมไทยของอีสานค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้ นอกจากจะเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ประสบการณ์ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานแล้ว ยังทำให้คนชุมชนต่างๆ ในจังหวัดศรีสะเกษ ได้แลกเปลี่ยนวิถีชีวิตวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของชุมชนพื้นเมืองอีสาน ทั้งเขมร ส่วย ลาว เยอ ซึ่งจะทำให้เกิดการบอกเล่าสืบสานภูมิปัญญาต่อไป
นอกจากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์แล้ว ถนนสายวัฒนธรรมที่เยาวชนได้ร่วมกันจัดขึ้น ยังบ่งบอกถึงความสามัคคี และความร่วมแรงร่วมใจของแต่ละชุมชนอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ กับนักข่าวพลเมืองได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ